สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับร้านfilm a grain จะมา test การทำงานของกล้อง RICOH นะครับรุ่น RZ 750 Date นะครับรุ่นนี้ สำหรับ body ภายนอกเนี่ยครับมันก็จะมีริ้วรอยอยู่บ้างนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นคราบเป็นนิดๆหน่อยๆที่มันทำความสะอาดแล้วมัน ไม่หลุดออกไปนะครับผมแบบนี้ จะเป็นพวกรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วสภาพยังโอเคนะครับ Serial Number จะเป็นเลข 55425365 ตามนี้นะครับตัวที่ขายให้ ถ่านที่ใช้กับกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นถ่านตัวนี้ CRP2 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่ถ่านกันดูนะครับ ถ่านนะครับ CRP2 ก็ใส่ขั้วเงินๆตรงนี้ลงไปนะครับปิดปุ๊บ มีนับถอยหลังด้วยนะครับตัวการทำงานระบบของกล้องนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาใส่ฟิล์มกันอีกในขั้นตอนหนึ่งนะครับผม เปิดฝาตรงนี้นะครับดันลงมา อันนี้ตำหนิที่แจ้งไว้นะครับในโพสต์ก็จะบอกว่ามันจะมีคราบรา เล็กๆนะครับ จางๆนะครับไม่แน่ใจพอจะเห็นไหมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆถ้าดูกับแสงเนี่ยมันจะเห็น ชัดอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้ามีการส่องไฟเข้าไปมันจะเห็น คราบชัดอยู่นะครับผม ลืมใส่ฟิล์มเลย นี่ครับใส่ฟิล์มเข้าไป นะครับดูให้มันเรียบไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองปิดปึ๊บ ถ้าใส่ได้แล้วมันจะขึ้นเลขหนึ่งนะครับ เปิดหน้าเลนส์ก็เปิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ Open หน้าเลนส์ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเลนส์ด้านหน้าก็จะมีรานิดหนึ่งนะครับตามที่โพสต์ไว้ ถ้ามองตรงนี้มันจะไม่ชัดนะครับเป็นราจางๆไม่ได้ชัดมากนะครับแต่ถ้าเอาพวกไฟส่องเข้าไปใน เลนส์เนี้ยมันจะเห็น เนี่ยนะครับ ตรงแบบนี้ นะครับ จะมี เห็นชัดอยู่นะครับ ส่วนแฟลชเนี่ยเป็นแฟลช auto เลยนะครับผม ถ้าจะปิดนะครับผม แฟลชทำงานนะครับ แบบนี้ ถ้าจะปิดก็ให้เลือกเป็นโหมดนี้นะครับ โหมดรูปภูเขา ไม่ใช่อีก ถ้าจะปิดนะครับ เดี๋ยว ปิดปึ๊บปึ๊บโหมดนี้ โหมดทีวีนะครับผม ตัวนี้นะครับ แต่ว่าต้องมาเลือกตลอดนะครับผม กดไปครึ่งหนึ่งมันจะเป็นการโฟกัส กดลงไปเต็มๆจะเป็นการถ่ายนะครับ โหมดภูเขาเนี่ยต้องปิด เอาแฟลชลงไปก่อนนะครับผมรูปนี้ นะครับ มันก็จะไม่แฟลช auto ขึ้นมา แต่ถ้าเรา ไม่ได้อยู่ในโหมดนั้นนะครับ โหมด auto ปกติ มันจะเด้งขึ้นมาก่อนนะครับ ไปประมาณนี้ ก็ทีนี้นะครับ ถ้ากดลงไปครึ่งหนึ่งมันจะบอกการโฟกัสนะครับ เสียงตรงนี้มันเป็นเสียงแคลกอะไรตรงนี้มันจะเป็นการโฟกัส นี่นะครับ auto focus สีเขียวโฟกัสเข้านะครับผมตรงนี้เป็นแฟลชนะครับ บอกว่าแฟลชจะยิงออกไป ประมาณนี้ ดูในช่องมองนะครับ เราจะแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าสีเขียวจะกระพริบนะครับ มันจะ แปลว่าโฟกัสไม่เข้านะ นี่นะครับ ถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ย มันจะเตือนนะครับ โฟกัสไม่เข้า แบบนี้นะครับ ก็ให้มันเป็นสีเขียวติดอย่างนี้จะถ่ายได้นะครับผม ส่วนเลนส์ก็จะบอกระยะไว้ตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับ การซูมของเราระยะเท่าไหร่ ก็จะบอกเอาไว้ ส่วน self-timer นะครับ ก็ กด ปุ่ม self-timer หนึ่งทีนะครับ มันจะ auto ของมันเอง รอประมาณ 10 วินาทีนะครับ ไฟสีแดงตรงนี้เนี่ยพอใกล้ถ่ายจะกระพริบแบบนี้นะครับ และมีเสียงเตือน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การทำงานของ RICOH RZ 750 Date นะครับ ก็จะ การทำงานประมาณนี้ ขอเลือกเป็นโหมดทีวีก่อนละกัน แล้วต้องกลับมาเลือกโหมดตลอดนะครับ ความไม่คล่องตัวของเจ้ากล้องตัวนี้ก็คือจะเป็นเรื่องนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการถ่ายแบบ continue นะครับ กดแช่ได้เลย อันนี้น่าจะเป็นการกดไปแล้วถ่ายซ้ำทุกๆ 60 วินะครับ อันนี้เป็น โหมดนี้จะเป็น Multi Exposure นะครับ เนี่ยถ่ายภาพซ้อนได้นะครับ เมื่อกี้กดถ่ายไปแล้ว 20 ไม่แปะต่อนะครับ กดอีกทีมันถึงจะไป เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โหมด ME ก็คือ Multi Exposure นะครับ กด นะครับ กดชัตเตอร์ ปุ๊บ ถ่ายไปแล้ว ภาพยังไม่ไปนะครับ ยังไม่รันไป เราไปถ่ายอีกวิวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ซ้อนกับภาพเมื่อกี้ เราถึงจะขยับเป็น 22 นะครับ ภาพก็จะซ้อนกันแล้ว โอเค เมื่อถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะกรอให้อัตโนมัติแบบนี้ โอเคครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเมื่อกรอเสร็จแล้วเนี่ย ตัว E มันจะขึ้นมานะครับ เราก็เอาฟิล์ม ออกมาได้เลย ปิดหน้าเลนส์ก่อนก็ได้ครับผมปิดไปปุ๊บมันก็จะ หน้าเลนส์ก็จะปิดไปอย่างนี้นะครับ เอาฟิล์มออกมา ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมีของคราบราจางๆ ซึ่งจะส่งผลต่อภาพไหมก็คือจะส่งผลแต่ว่าไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นบางจุดเวลาเราถ่ายย้อนแสงมันจะ เห็นว่าเป็นภาพฟุ้งๆนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากมันเป็นราแบบจางๆไม่ได้เป็นโหดไม่ได้เป็นถึงขนาดกับเป็นฝ้านะครับ มันก็เลยจะไม่ส่งผลมากนักนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง film a grain นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจกล้องฟิล์มก็ไปดูได้ที่เพจ Facebook ร้าน film a grain แล้วก็ Instagram ร้านนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใน description ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ